สวัสดีครับ SJW Channel นะครับวันนี้วันที่หนึ่งธันวาคมนะวันแรกของเดือนธันวานะครับก็ลาพักร้อนหยุดยาวไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ห้าหก วัน วันนี้เราจะไปกันที่ บ้านรักไทย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับฟังไม่ผิดนะครับบ้านรักไทยแม่ฮ่องสอน จากกบินทร์บุรี ไปถึงบ้านรักไทย สองพัน หนึ่งร้อย กว่าโลนะครับที่ วัดระยะทางนะครับซึ่งเราจะต้องไปแวะกันที่ไปนอนที่บ้านผมก่อนที่ชัยนาทนะครับไปทางแม่สอดไปทางแม่สะเรียงไปบ้านรักไทยวนกลับมาที่ บ้านจ่าโบเนาะปางมะผ้าปายแม่ริมแล้วก็ค่อยปักหัวกลับลงมาที่ชัยนาทแล้วก็มากลับมาที่บ้านที่กบินทร์บุรีนะครับแล้วก็วันที่หกทำงานนะครับ โดย mgep คันนี้แหละนะครับที่จะพาไปอีกแล้วนะครับทริปไกลๆล่าสุดนะครับก็เมื่อกลางปีที่ เกาะกระดาน นะครับแต่วันนี้นะครับ บ้านรักไทย ดูสัมภาระนะครับก็จะเป็นสัมภาระเสื้อผ้าพ่อแม่ลูกนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับก็เป็นแคมปิ้งเล็กๆนิดหนึ่งนะครับยังรวมไปถึงสิ่งที่ขาดไม่ได้ นะครับ คือ หมูกระทะ กับ เครื่องส้มตำนะครับอันนี้แฟนบอกขาดไม่ได้เลยนะครับอันนี้ถุงแรกเลยมั้งครับที่ขึ้นรถไปนะครับดู นะครับสามคนพ่อแม่ลูกนะครับ ก็ เตรียมตัวลุยกันนะครับ วันนี้นะครับเดินทาง จากตรงนี้ไปนะครับก็เตรียมไว้แล้วเนาะว่าเราจะไปทางไหนนะครับก็จาก แม่สะเรียงไปจนถึง อำเภอแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราจะแวะไปที่ไหนบ้างนะครับก็แค่ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าโลนะครับจากผมหมายถึงจากแม่สะเรียงจนถึงอำเภอเมือง นะครับโดยตั้งใจไว้ว่าผมจะถึงบ้านรักไทยไม่เกินสี่โมงเย็น นะครับ มันจะเป็นทุ่งดอกบัวตองวัดอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็หาข้อมูลไว้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จี พี เอส เขาบอกไว้ไว้หมดแล้ว แต่เริ่มเดินทางจากกบินวันนี้ก่อน นะครับก็ โอเคนะครับในเรื่องของ สัมภาระในเรื่องของรถที่เพิ่งเข้าศูนย์มาที่ระยะ เก้าหมื่น โล เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะครับ เดี๋ยว ฝากติดตาม SJW Channel นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนนุ่นสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
ฮีโร่ไหน
เราไปดูกันว่าทริปนี้
กินฮีโร่
ไปที่ไหนบ้าง นะครับแล้วก็ระยะทางที่แม่สอดไปถึงไปทางแม่สะเรียงเราจะไปเส้นหนึ่งศูนย์ห้านะครับเส้นที่ เขาว่ากันว่าโค้งเยอะมากแล้วก็ สวยมากนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับฝากด้วยนะครับ